ครับเป็นครั้งแรกที่เราเห็นตลาดต้นลำไยนะครับ ซึ่งทุกวันก็จะเปิด เช้าถึงเย็นถึงกลางคืนนะครับ วันนี้ปิดนะครับ ตอนนี้เวลา เกือบบ่าย 2 โมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวรถ พ่นยาและรถล้าง ของเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะเดินทางมา ทำการล้างตลาดนะครับแห่งนี้นะครับ พร้อมทั้งพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ เนื่องจากว่าตลาดต้นลำไยอยู่ในไทม์ไลน์ของ ผู้ที่ติดเชื้อนะครับ ก็มาในช่วงสั้นๆนะครับ ไม่ได้ อยู่ยาวแต่ว่าทางตลาดเองเนี่ย ซึ่ง มีการค้าขายมีผู้คนเข้ามา
โอเค
เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ วันนี้ก็เงียบสงบนะครับ ปิดหมดแล้วครับ ก็อยากให้ ผู้ที่มาใช้จ่ายนะครับ ในตลาดแห่งนี้มีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าทาง เทศบาลนครเชียงใหม่ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับวันนี้ก็มาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ในตลาดต้นลำไยนะครับ ซึ่งตามไทม์ไลน์ก็มีน้อง ได้มาตลาดนี้นะครับ แค่ ด้านหน้านะครับ แต่ว่าเราจะพ่น ข้างในทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรานำ ชุดทีมพ่นเดินทางขึ้น ไปชั้น 2นะครับ